สวัสดีค่ะ เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะโชก็ มีผลิตภัณฑ์ที่จะมาแนะนำเกี่ยวกับคุณค่ะนะคะ ที่มีปัญหาเกี่ยวกับริดสีดวงทวารนะคะ ริดสีดวงทวารก็คือคนที่ขับถ่ายไม่เป็นปกติ คนที่ท้องผูกบ่อยๆ ขับถ่ายแล้วมันแสบ แล้วก็มันแสบที่ลำไส้ของเราอะค่ะ แล้วก็คนที่ เป็นหนักขนาดแบบ มีเนื้อเป็นแบบอะไรอะยื่นออกมาที่ก้นของเราอะค่ะ ที่รูทวารหนัก ทำไมโชว์รู้ว่าเพราะว่าโชว์เคยเป็น โชว์เป็นริดสีดวงทวารเป็นขนาดมีเนื้อแบบ มันยาวประมาณเนี้ยที่รูทวารหนักอะนะคะ แต่ว่าตัวเองก็ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นริดสีดวงทวารแล้วมันคันมาก คันมาก คันจริงๆคุณเวลาไปนั่งถ่ายก็เกา <laughs> คัน แล้วมันถ่ายไม่เป็นปกติ โชจะเป็นคนที่ท้องผูกค่ะ ถ่ายไม่เป็นปกติ โชก็เลยได้ทานสมุนไพรของคุณหมอเส็งนะคะ เนี่ยตัวนี้เลย ยาริดสีดวงทวารค่ะ ของคุณหมอเส็ง โชทานตัวเนี้ย ไปกระปุกเดียวนะคะ มันเห็นผล แต่ว่าโชเป็นถึงขั้นยังไม่ต้องผ่าตัดนะคะ โชยังไม่ได้ผ่าตัดนะคะ โช ดีที่ว่าโชทานของคุณหมอเส็ง ยาริดสีดวงทวารไปก่อนอะแล้วมันดีขึ้น เราก็เลยไม่ถึงขั้นต้องผ่าตัด แต่บางคนจะมีปัญหาเป็นเยอะ ขับถ่ายออกมาแล้วมีเลือดออก ถึงขั้นต้องไปผ่าตัดที่โรงพยาบาลเลยนะคะ โชก็เลยอยากจะแนะนำว่าถ้าคุณที่ผ่าตัดมาแล้ว ให้คุณทานคู่กับ ขมิ้นชันค่ะ ขมิ้นชันเนี่ยคู่กัน ขมิ้นชันจะไปช่วยสมานแผล ของคุณที่ผ่าตัดออกมานะคะ คุณทานเนี่ยเซตนี้แค่เซตเดียว ชุดเดียว คุณจะเริ่มรู้สึกว่ามันดีขึ้น มันดีขึ้นจริงๆค่ะ อยากให้คุณเปิดใจ ถ้าคุณทาน คุณรักษาที่โรงพยาบาลแล้วมันยังไม่เห็นผล มันยังไม่ดีขึ้น ให้คุณเปิดใจทานสมุนไพรยาริดสีดวงทวารแล้วก็ขมิ้นชันของคุณหมอเส็งดูนะคะ เห็นผลดีมาก อาการของชูนี่หายเลยนะคะ ตอนนี้ก็คือหายไปเลยนะคะ เนื้อที่ มันแบบยาวออกมา ครึ่งเนี่ยประมาณครึ่งเนี้ย มันหดหายไปไหนหมดอะตอนนี้ไม่รู้มันหายไปแล้วจริงๆค่ะ อาการคันอะไรก็ไม่มีแล้วนะคะ ก็เลยอยากจะแนะนำอยากจะบอกทุกคนจริงๆนะคะว่า ลองเปิดใจมาทานยาริดสีดวงทวารของคุณหมอเส็งดูนะคะ แล้วท่าน จะดีขึ้น จะดีขึ้นจริงๆ ท่านทานไปสัก 2-3 ชุด อาการของท่านจะหาย พอหายเสร็จอ่ะก็ ให้ท่านดูแลตัวเองนะคะอย่าพยายามให้ท้องผูกแล้วในระหว่างที่เราทานยา นะคะก็ให้งดของแสลงด้วยนะคะพวกแบบอะไรอ่ะของหมักดองอาหารทะเลอะไรอย่างเงี้ย นะคะปลาลงปลาร้าก็หยุดสักพักหนึ่งนะคะให้เราหายดีก่อนนะคะแล้วก็ค่อย กลับมาทานก็ได้นะคะแต่ช่วงที่เรารักษาก็ให้งดก่อนนะคะก็บางคนทานไปอาจจะมีปัญหาจุกตรงแบบตรง อะไรตรงช่องท้องตรงทวารหนักอะค่ะ ก็อย่าตกใจก็ให้ทานต่อไปเรื่อยๆก่อนแล้วอาการเหล่านี้มันจะดีขึ้นนะคะ สนใจก็โทรมาสอบถามโชว์ได้นะคะที่เบอร์ 099326 3269297 นะคะยินดีค่ะยินดีให้คำแนะนำนะคะ วันนี้ก็มาแนะนำแค่นี้นะคะไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ